สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Jane นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมอารยานะคะ หลังจากที่เราทุกคนรอกันมานานนะคะ ตอนนี้ตัวเต็มของเกมอารยาก็ออกมาให้เราได้เล่นกันแล้วนะคะ เอาเป็นว่าอย่ารอช้านะคะ เราลองไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะ มาแล้ว ตอนนี้เราเหมือนจะอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าแบบเป็นห้อง โอเค เราว่าเราไปเดินสำรวจห้องกันดีกว่านะคะ นี่ก็จะมีผ้าม่าน มีเตียง เก่าเก่า <laughs> ย้ำเลยค่ะว่าเก่าเก่า นั่นเหมือนจะเป็นห้องพักคนไข้ไหม ไม่น่าจะเหมือนแล้วค่ะ ใช่เลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเฝ้าได้ห้องละ2คนไม่เกิน โรงพยาบาลนี้งบประมาณเลยคิดคนละ200ไหมต่อคืน ไว้ไปเดินสำรวจห้องกันดีกว่าค่ะ มันน่าจะเหมือนกับ ที่เราเคยเล่นตอนเล่น ลองเล่นตัวเดโมนะคะ เนี่ยเห็นไหม ก็มีโน้ตติดเหมือนกัน น่า จะเหมือนใช่ มั้ง เขียนบอกว่าลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะ ตึง โดนทิ้งให้อยู่คนเดียวค่ะ เสียงฟ้าร้อง ปุ้งปุ้ง ใจเอ๋ ดูว่า ฮ่า นี่ไงนี่ไง เจอพระค่ะ จำได้ว่ารอบที่แล้วเนี่ย ลืมเก็บพระค่ะ เก็บไม่ใช่ลืมหรอก เก็บไม่เป็น วันนี้เราต้องเก็บได้ เห็นไหม ไปค่ะ สำรวจห้องต่อค่ะ เอ๊ะ เฮ้ย มีเสียงด้วยอ่ะ นั่นไง นั่นไง การคาดเดาของเราไม่ผิด เปิดรับแบบเชื่องช้า มันเปิดไม่ได้ นั่นก็คือเราต้องเข้าไปนะคะ ทำใจ นั่นไง เจอหนังสือพิมพ์ โอ้ หนุ่มก่อโศกนาฏกรรมฆ่าโหด5ศพ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เนี่ย อีกแล้ว อีกแล้ว ทะเลาะกันทำไมต้องปิดประตูขังคนอื่นด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจ เอ้ย ไม่ต้องเคาะ ไม่ต้องทำให้ตกใจ เปิดให้ก็ได้ มันเปิดให้ไม่ได้ เฮ้ เคาะทำไมเรา เอาเคาะเองเปิดเองเว้ย โอ้ย ไม่กล้าออกไปเลยอ่ะ ไม่เจออะไรหรอกเนาะ น่าจะไม่เจออะไร ขอบคุณค่ะ ที่เปิดประตูให้แล้วก็ขังไว้ด้วย นี่ไง นี่ไง จะกี่ครั้งก็ยังตกใจ ไปค่ะ เขาอุตส่าห์เปิดประตูให้เราแล้วเราต้องไปค่ะ เขาต้อนรับเราแล้วค่ะ นั่นไง มีคำ มีหัวเราะใส่ด้วย เดี๋ยวนะ ตามหาที่มาของเสียง แล้วเสียงมันอยู่ฝั่งไหนล่ะคะ คุณ เสียงเปิดหรือเสียงล็อกประตู เริ่มไม่มีอะไรตามมานะ ไปค่ะ เราอย่าได้กลัวค่ะ เรามีพาร์ทแล้วค่ะ ครั้งที่แล้วเราเก็บพาร์ท ไม่ใช่หรอก เราเก็บไม่เป็นครั้งที่แล้วน่ะ เอาปิดประตูใส่อีก มันจะหนียังไงเราเวลาวิ่งอ่ะ นี่ก็ต้องเดินตามทางไปเรื่อยค่ะ น่าจะยังไม่มีอะไร แต่ก็ยังมีเสียงให้เราได้ น่ากลัวนะคะ ก็เจอ เป็นทางเดิน มีบอร์ด ต่างๆนานา ค่ะ ไปกันค่ะ เดินเดินแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆ นั่นไง ดูมัน ดูมันหัวเราะสะใจ เอ๊ะ ครั้งแล้วเราเจออะไร นั่นไง นั่นไง เจอเป็นซองจดหมายนะคะ อ๋อ มาดูที่รองเท้าก็ไม่ใส่แต่งตัวโซมมากเลยตัวเอง จึ๊บ มีอะไรหรือเปล่า เป็นจดหมายอะไร เจอแต่ความว่างเปล่าค่ะ อุ้ย วิวแชร์ วิวแชร์ ไม่ต้องค่ะ เดินได้ค่ะ ไม่ต้องมากลับไปหาเจ้าของค่ะ กลับไปที่เดิมค่ะ ไปค่ะ เดินทางต่อค่ะ ตลกการแต่งตัวของตัวเองรองเท้าก็ไม่ใส่แต่งตัวหู เผื่อวิ่งใช่ไหมเนี่ย เอา อันนี้ก็ลงมาข้างล่างนะคะ ตอนนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยู่ชั้นอะไร เป็นหน้าลิฟต์ เป็นที่มืดๆ มีแค่แสงไฟตรงหน้าลิฟต์แค่นั้น ก็มีเตียง มีวีลแชร์ น่ากลัว กลัวมันโผล่มาข้างหลังอะ ไปเถอะค่ะ เสียงลิฟต์ก็น่ากลัว มันจะโผล่มาไหมเนี่ย เสียงมาแล้วว่า เดี๋ยวสิ โอ้ยลิฟต์ก็ช้า เสียงก็มา โอ้ยเราอยู่ชั้นอะไรอ่ะ 4 5 อยู่ชั้น 5 อยู่ชั้น 5 ได้ไงเนี่ย กลัวมันโผล่เข้ามาในลิฟต์อ่ะ ปิดปิดปิดสิ ไม่ใช่ว่ามาเจอโผล่เข้ามาในลิฟต์นี่นะ ไม่ใช่ว่าโผล่ขึ้นมาบนหัวโอ้ยนั่นไงนั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ อย่านะ ไม่ใช่ว่าเปิดลิฟต์มาจะเอ๋เจอเลย ตอนนี้เราจะลงไปชั้น 1นะคะ เปิดแล้ว แล้ว ทางข้างขวาก็เป็นทางตัน แปลว่าต้องไปทางซ้าย ตอนนี้ก็ มีหลอดไฟ สว่างแบบแสงสว่างริบหรี่ แล้วก็มีเตียงนะคะ วางกันเป็นชั้นชั้นชั้น
ก็ช่วงนี้มาเริ่มต้นกันด้วย เรื่องของแก๊งขโมยศพนะคะ ที่เราได้พูดกันไปตั้งแต่ต้นรายการมันแปลก แต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะ
เฮ้ยมันเสียงอะไรอ่ะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายนั้นขโมยศพในพื้นที่หลาย
เฮ้ย
ๆอำเภอด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่บ้านโนนสาตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะคะ แล้วก็ยังมีที่อำเภอกุมภวาปี
อะไรอ่ะ เอ้ยเหี้ย โอ้ยตกใจ ยืนเถอะ ยืนเถอะ ยืนแล้วทำไม ไปเถอะ ตกใจตะกี้ลูกบอล เคยเห็นไหมก็ยังตกใจอยู่ดี ตอนนี้เรามาแล้วค่ะ บอกว่าไปตึกผู้ป่วยนอก ไปห้องคลอด ห้องผ่าตัด ห้องอาหาร ห้องบ้านพักเจ้าหน้าที่ เลือกเอาค่ะว่าจะไปไหนนะคะ จะไปไหนคะ ไปหาเจ้าหน้าที่ก็ได้ โรงอาหารจะไปทำไม กินข้าวอิ่มแล้ว ไปค่ะ กลัว ใจก็กลัว จะเดินต่อก็กลัว ไปค่ะ เฮ้ย โอ้ เอ้ย ไม่ต้องส่ง วีลแชร์พังพอดีขับมาขนาดนั้นอะ ยังดีที่แสงสว่างยังสว่าง แต่มันก็ยังน่ากลัวอยู่ดี เสียงมาด้วยมีเป็นช่องไหมเปิดได้ปะ เปิดไม่ได้นะคะ เดินต่อไป เฮ้ยประตูเปิดอ่ะประตูไม่เปิดอ่ะ นี่ ไม่ให้ไปก็บอก ไม่ให้ไปก็บอก เป็นห้องนี้อ่ะ โอ้ยเปิดไม่ได้นะคะ มันมา ไปสิ
พวกแก พวกแก
ไปแม่ วิ่งสิ วิ่งสิ วิ่ง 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 โอ้ยติด เหี้ย โอ้ย เอ กดบ่ทันแม่ ไปดูก่อนนะคะ โอ้ยมันเปิดไม่ได้ มันมา มันเปิดสิ เปิดสิ เปิดสิ เปิด เอ้ยมาแล้วไปสิ ไปสิ เปิดวิ่ง วิ่ง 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 ไป ไปโตเปิดประตูก็ช้าช้าไป ไป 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 ไปแล้ว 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 วิ่งแล้วเนี่ยมันวิ่งไม่ไป ไปแล้วไป วิ่ง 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 มันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มันมาไอ้ไปยังไงอะ เฮ้ย มันมา ไปยังไงอะลุกยังไงอะ โอ๊ยไปยังไงเฮ้ย อะไรอะ โอ้ย loading
มีเรื่องเล่ามากมาย
เอา
เกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้
ว่า
จนที่สุด โรงพยาบาลก็ได้ปิดปรับปรุงไป แต่ก็ยังมีเรื่องประหลาด เกิดขึ้นให้เห็นจากคำบอกเล่าของคนที่ผ่านไปที่นั่น ว่าได้เห็นเงาลึกลับ หรือแม้กระทั่งเสียงร้องโหยหวน
ไม่ใช่เงาค่ะ
บ้างก็ว่า
เจอตัวเลยค่ะ
เป็นเพียงแหล่งมั่วสุมของพวกวัยรุ่น นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้ ฉันเห็นอารยาครั้งสุดท้ายในโรงพยาบาลแห่งนั้น ในวันที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ แต่แล้วคืนหนึ่ง ฉันก็ได้รับข้อความประหลาดจากอารยา เขียนไว้สั้นๆว่า อยู่ที่โรงพยาบาล นั่นเป็นเหตุให้ฉันต้องมาที่นี่ คืนนี้
มาแล้ว โอ้ย ตอนนี้เราอยู่โรงพยาบาลอะไรอะนภาวันเหรอ เราก็ไปโรงพยาบาลร้าง นี่แหละ ดูจากสภาพแล้ว อุ้ย มีไฟติด ฟ้าร้องก็นึกว่าไฟติด โอ้ย ตอนนี้ฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจนะคะ ฟ้าฝน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟกระพริบ มีขู่ มีขู่
บรรยากาศที่นี่เปลี่ยนไปมากจริงๆ ตั้งแต่เกิดคดีตอนนั้นสินะ ถึงได้ร้างขนาดเนี้ย
เปลี่ยนค่ะ อุ๊ย เอาหาสิ หาทางเข้าโรงพยาบาล เดี๋ยวนะ เอายาม ยามขา โอ้ยยามหลับอ่ะ เราก็ต้องหาเองแล้วนะ ทีเนี้ย มันเป็นที่ก่อสร้างด้วย มันก็เลยหายาก ไม่แน่ใจว่ามันเข้าตรงไหน ไม่ใช่สิ โอ้ย นั่นไง นั่นไง ใช่ปะ ฟ้าก็ร้อง น่าจะใช่แหละ ลองดู เฮ้ย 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 มีคนด้วยอ่ะ โอ้ย เขาไม่ เขา โอ้ย ทางอื่น ทางนี้เขาไม่ให้เข้า แต่ตะกี้มีคนน่ะ เดี๋ยวเราต้องไปหาทางอื่นนะคะ ทางนี้เขาไม่ให้เข้า แต่ตะกี้น่าจะเป็นยามแหละ โอ้ย ฟ้าก็ร้องซะเหลือเกิน ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าทางมันได้เปล่า แอบเข้าเฉย นั่นไง นั่นไง นี่แหละ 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 นั่นไง ได้ด้วย แอบเข้าจะโดนจับไหมเนี่ย นี่ไง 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 อี ดูดี ดูดี หูย แมลงสาบเยอะเลย เฮ้ย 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 ไปสิ ต้องคานไป เอ้า เจอแต่อะไรน่ะ โอ้ย เจอแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นสาร ยังไง แหม เพิ่งจะมาให้เปิดไฟฉาย ก็ เปิดตั้งนานปะ เฮ้ย เหมือนมีม้าลายนะคะ มันมีสาร โอ้ยหมา ไม่รู้ว่าไปทางไหนต่อ นี่ไง นี่ไง เป็นสารรู้
นี่มันสารอะไรเนี่ย
มีสารมาตั้งที่เยอะมากอะ มีม้าลายด้วย สารม้าลายหรือเปล่าเนี่ย ไปค่ะ กระโดดค่ะ เป็นผู้หญิง สายโหด สายลุย ไม่กล้าเดินไปเร็ว กลัว โอ้ย ทาง โอ้ย หัว คานค่ะ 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 เดินค่ะ ธรรมะทะแมงค่ะ อย่างธรรมะทะแมง แมลงสาบก็เยอะมาก ทางดีๆไม่มีให้เข้าหรือไง ต้องมาแอบเข้าอย่างเงี้ย มีแต่ของนะ มันเหมือนกับกั้น เป็นกั้นแบบจะสร้างสักอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนสร้างไม่เสร็จ แล้วก็กลายเป็นโรงพยาบาลร้าง โอ้ยฟ้าก็ร้อง ฟ้า ทำไมต้องให้คานเยอะจังเลยอ่ะ ไม่คานได้ไหมล่ะ ลำบาก ตัวก็สูง กระโดดกระโดดแล้วก็คานเนี่ย อึ๊บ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  ไปค่ะจ้ำค่ะ จ้ำค่ะ เป็นผู้หญิง กระโดดค่ะ เป็นผู้หญิงสายลุยค่ะ ทั้งกระโดดทั้งค่ะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง เฮ้ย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  เจอแล้ว รีบไปเร็วรีบไปเร็วคานค่ะคานเร็วๆรีบไป คานอย่างทะมัดทะแมง
ใครอะ
อารยาหรือเปล่า
อารยา
อารยา
อารยาหรือเปล่า
วิ่งหนีไปแล้วเร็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 ว
อารยาเดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
จะไปไหน
ไปไหนอุ้ยปิดประตูอะ เฮ้ย ค่ะไงก็สำหรับวันนี้แล้วก็พักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะคะว่าเราจะมาเจออะไรนะคะตะกี้เราเจอใช่อารยาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาลุ้นกันอีกทีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ